ครูพงษ์มองมองเห็นว่าถ้าเรานำม้านะครับจากจอเจ็ดขึ้นมายืนที่ตางอหกได้ จะเป็นตำแหน่งที่ดีมากนะครับเพราะว่าผูกเบี้ยจุดอ่อนและสามารถที่จะส่งโคนบุกขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นจังหวะนี้ครูพงษ์จึงดึงโคนนะครับ ไปผูกม้าไว้ นะครับถอยลงไปที่คอเจ็ด เตรียมที่จะดึงม้าไปที่คอแปดและขึ้นมา งอหกนะครับ สังเกตเทคนิคการเดินแบบนี้ให้ดีๆนะครับทุกท่าน รวมทั้งน้องๆเยาวชนที่กำลังฝึกซ้อมเพื่อเตรียมแข่งอยู่นะครับ ทีนี้เทพยุทธนิรนามนะครับนำเรือมาที่คอหนึ่ง ครูพงษ์ทำตามแผนนะครับนำม้าไปที่คอแปด ตรงนี้นะครับเทพยุทธนิรนามเริ่มที่จะ ขาดแผนการเล่นนะครับ ถ้าหากว่าเทพยุทธนิรนามนะครับ นำขุนนะครับลงมา หรืออาจจะลงมาที่ฉอหนึ่งนะครับและดึงโคนมาที่จอหนึ่งขึ้นไปจอสอง และก็ขึ้นมาที่งอสาม รูปเกมของหมากขาวก็จะเหนียวแน่นนะครับหมากแดงก็จะบุกค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นเวลา ที่เราเล่นหมากรุกนะครับตัวไหนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เราต้องมองหาตำแหน่งให้กับตัวนั้นนะครับผมอย่ายืนอยู่เฉยๆนะครับ นะครับนี่คือข้อคิดสำหรับหมากขาวนะครับอย่างโคนที่ฉอสองตัวนี้ ควรที่จะลงมาแล้วเตรียมขึ้นไปตั้งรับนะครับ หมากขาวไม่ยอมที่จะถอยขุนและดึงโคนนะครับไปอยู่ในตำแหน่งที่ดี นะครับแต่กลับไปมองว่า อยากที่จะดึงโคนจากขอสามนะครับลงมาคอสองและก็ขึ้นไปงอสามจึงนำเรือมาขอหนึ่งนะครับ ครูพงษ์มองว่าโคนตัวนี้ก็ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผูกเบี้ยจุดอ่อน นะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้เล่นว่าจะ มีประสบการณ์มากขนาดไหนในการมองเกมนะครับมองหาตำแหน่งให้กับตัวหมาก ครูพงษ์นะครับนำม้าขึ้นมาพัฒนาขึ้นมางอหก ตำแหน่งเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับตอนนี้ เทพยุทธถอยโคนมาที่คอสอง ครูพงษ์เห็นจังหวะที่หมากขาวถอยโคนนะครับ จังหวะนี้จึงต่อเรือทันทีเลย เพราะว่าหมากขาวจะซ้อนเรือไม่ได้ เบี้ยจะเสียฟรีนะครับ ถ้าหากหมากขาวซ้อนเรือนะครับสีแดงจะกินแลก ขาวใช้เรือกินหมากแดงจะกินเบี้ยคร่อมเรือแล้วก็กินโคนฟรีนะครับ ดังนั้นเทพยุทธนะครับตัดสินใจแลก ครูพงษ์ใช้เรือนะครับกิน เทพยุทธนิรนามเปลี่ยนใจนะครับไม่นำโคนขึ้นมางอสาม นะครับขึ้นไปที่ขอสามเหมือนเดิม แสดงว่าการเดินถอยกลับมาแล้วต้องขึ้นไปใหม่ก็เสียทีเดินนะครับนี่คือตัวอย่างของการเดินเสียทีเดิน ซึ่งการเสียทีเดินหนึ่งหรือสองครั้งก็อาจจะส่งผลให้เกมของเราไม่ได้พัฒนาอะไรให้ดีขึ้นนะครับ รูปเกมก็จะเสียเปรียบฝ่ายคู่ต่อสู้ได้นะครับผม อยากที่จะส่งโคนขึ้นมาตานี้นะครับแต่ครูพงษ์มองว่า ควรที่จะเตรียมลำเลียงม้านะครับ ไปป้องกันให้พร้อมก่อนจึงถอยม้าไปตานี้นะครับ เพื่อที่จะส่งโคนมานะครับถ้าเบี้ยกินม้าจะได้ป้องกันนะครับไม่ให้หมากขาวเคลื่อนเบี้ยขึ้นไป และ อีกอย่างต้องการที่จะขึ้นโคนมาผูกเบี้ยนะครับ หมากขาวเทพยุทธนิรนามนะครับหมุนม้าลงมาที่กอสอง กะว่าจะลงมาคอหนึ่งและนำม้านะครับขึ้นมาที่งอสาม แต่ว่าการที่ถอยม้ามาหนึ่งตาสองสามครูพงษ์มองว่า เป็นการหมุนม้าสามตาเดินถือว่า เป็นการกินทีเดินที่เยอะมากนะครับผม เรามาดูกันต่อนะครับว่าหมากขาวถอยม้าลงมาตานี้ ครูพงษ์ก็ชิงจังหวะ เดินบุกเข้ามาทันทีด้วยโคนนะครับจอสี่ ถือว่าเป็น ตาที่ดีมากนะครับตานี้ หมากขาวทำตามแผนนะครับม้าลงมา ครูพงษ์นำม้านะครับม้าจอขึ้นมานะครับ เกาะกินเม็ดเกาะกินเบี้ยนะครับ ยึดตำแหน่ง เทพยุทธนะครับตัดสินใจเดินม้าไปแลกกับโคนนะครับ ถ้าหากว่าครูพงษ์กินแลกม้าก็จะได้เปรียบสับหมากนะครับ แต่ครูพงษ์นะครับตัดสินใจยังไม่กินแลกนะครับ ขึ้นโคนมา คู่ต่อสู้นะครับขอซื้อทางหมากนะครับด้วยการโยนม้าไปตีรุก ที่คอห้าครูพงษ์มองว่าแต้มนี้ดีมากนะครับถ้าหากว่าครูพงษ์กินนะครับเบี้ยของหมากขาวก็จะกินขึ้นไป และโคนก็จะได้ขึ้นไปใช้งานนะครับโจมตีเบี้ยจุดอ่อน เบี้ยขอไข่ห้าของสีแดง ดังนั้นตานี้นะครับ กินม้าไม่ดีนะครับท่านผู้ชม ครูพงษ์จึงหลบขุนนะครับมาที่จอเจ็ด และในจังหวะนี้เองนะครับ เทพยุทธนิรนามนะครับตัดสินใจ พลาดนะครับ นำม้านะครับถอยมากินโคน นะครับของครูพงษ์ที่ตาจอสี่ ถือว่าเป็นการให้โอกาสครูพงษ์ในการบุกเลยนะครับ ครูพงษ์ก็เลยนำม้านะครับขึ้นมากินเพื่อต้องการที่จะแลกม้าของสีขาวด้วย และขู่ที่จะรุกคาดกินเรือ นะครับถือว่าเทพยุทธนิรนามตัดสินใจพลาดนะครับถอยม้ามากิน และตานี้นะครับเทพยุทธนิรนามนะครับตัดสินใจกินแลก เพราะว่าม้าของครูพงษ์นะครับเกาะกินเบี้ย เตรียมที่จะกินสองรุกนะครับจึงถูกบังคับให้ต้องแลกนะครับครูพงษ์ใช้เบี้ยกินขึ้นมา เทพยุทธนิรนามนะครับขยับขุนมาที่งอสอง ครูพงษ์นำโคนนะครับ ขึ้นมาที่งอห้ายืนตำแหน่งที่สวยงามมาก เทพยุทธนำขุนนะครับมาคอสอง มาป้องกันนะครับตอนนี้ฝ่ายตั้งรับนะครับคือหมากขาว มือนำอยู่ที่หมากสีแดงนะครับยืนตำแหน่งดีกว่า ครูพงษ์เห็นว่าเบี้ยตัวนี้เป็นเบี้ยจุดอ่อนของขาวนะครับจึงนำเรือนะครับมาจับ โจมตี เทพยุทธนำเรือออกคลองนะครับ ครูพงษ์ตัดสินใจบุกทันทีด้วยการใช้โคนแลกเบี้ยกับเม็ดนะครับ เทพยุทธนำเรือไปตีรุก ครูพงษ์หลบขุนนะครับลงไปที่ ฉอแปด เทพยุทธนะครับนำเรือลากไปที่ยอเจ็ด พลาดแล้วนะครับตานี้เพราะว่าครูพงษ์สามารถใช้โคนกินเม็ดฟรีได้ นะครับ เมื่อพลาดทีเดียวนะครับก็จะมีความผิดพลาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นการเล่นหมากรุกไทยนะครับเราจะพลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดจะต้องมีความสุขุมรอบคอบนะครับผม เทพยุทธนะครับตีรุกเพื่อที่จะแลกเรือ แต่ถึงแลก ก็ตัวน้อยกว่านะครับแพ้แน่นอนนะครับครูพงษ์นำขุนขึ้น เทพยุทธแลก ครูพงษ์กินต่อ โคนกินแลก ครูพงษ์ใช้ม้านะครับกิน ตีรุกด้วยนะครับผม เทพยุทธหลบขุนขึ้น จะนำขุนนะครับมุดขึ้นไปที่ตางอสี่ครูพงษ์เดินเบี้ยกันไว้ ตรงนี้ก็คือชนะแน่นอนแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามีม้าบวกเบี้ยสองตัวนะครับ คู่ต่อสู้กิน ครูพงษ์ก็ใช้เบี้ยกินขึ้นมา แม้ว่าจะเป็นเบี้ยซ้อนแต่ว่าตัวหมากเราเยอะนะครับ หลบม้านะครับไปเกาะกินเบี้ย โคนถอย ตรงนี้ก็ลำเลียงขุนมาช่วยนะครับ ขุนขึ้นมา ก็ใช้ม้ากินเบี้ยฟรีได้เลยนะครับ เทพยุทธนิรนามนะครับประเมิน ตำแหน่งแล้วไม่สามารถที่จะตั้งรับเพื่อเสมอได้นะครับเพราะว่าเหลือแค่โคนตัวเดียวนะครับจึงขอยอมแพ้ไปนะครับผม